ทดลองงานครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า วัน เลิกจ้างเพราะไม่ผ่าน ต้องจ่ายค่าชดเชยหรือไม่ ไหนดูข้อที่ทุกคนเข้าใจผิดกันเยอะสุดเนาะ ต้องจ่ายเพราะไม่ผ่านทดลองงานไม่ใช่ความผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า แต่เขาบอกว่าครบ ครบ หนึ่งร้อยสิบเก้า วันนะ แม้การที่ลูกจ้างไม่ผ่านทดลองงาน แต่เขาทำงานไม่ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชย อย่าลืมนะ ค่าชดเชยจะได้รับก็ต่อเมื่อต้องนับผ่านสองครั้งนะ คือ หนึ่งร้อยสิบเก้า ไม่ผิด หนึ่งร้อยสิบเก้า อ่ะ ทดลองงานไม่ผิด หนึ่งร้อยสิบเก้า ผ่านหนึ่งแล้ว แต่ผ่านสองคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เขาทำงาน หนึ่งร้อยสิบเก้า วันไงไม่ผ่าน หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นจึงไม่มีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยอยู่แล้วนะคะ แต่ทีนี้ทำไมคำตอบถึงเป็นข้อ B ก็เป็นเพราะว่าเพราะแจ้ง หนึ่งร้อยสิบเก้า วันแล้วให้มีผลเลิกจ้างเดือนหน้า หมายความว่าอะไรคะ การที่คุณไปแจ้งเขาว่าเขาไม่ผ่านวันที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า แล้วให้มีผลเลิกจ้างเดือนหน้า คือคุณจะ save เรื่องสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าแหละ คุณจะแจ้งเลิกจ้างให้ครบหนึ่งงวดการจ่ายค่าจ้างไง แต่เมื่อให้มีผลเดือนหน้ามันแปลว่าเขาก็ทำงานเกิน หนึ่งร้อยสิบเก้า วันไปแล้วอ่ะ มัน มัน มันเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันไปแล้ว ถ้าแบบเนี้ยนับสองครั้งคือผ่านหมดเลย ผ่านทั้ง หนึ่งร้อยสิบเก้า ผ่านทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ จึงมีสิทธิ์ได้รับค่าชดเชยนะครับผม